สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับเตเตเช่นเดิมนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นด้วยกันอีกแล้ว ในลิปโทเปียนะคะ งั้นเราก็ไปเริ่มเล่นกันเลยจ้า โอ้อันนี้คือบ้านบ้านของเพื่อนนะคะ บ้านของเพื่อน ดูสิมีนมน่ากินน่ากินทั้งนั้นเลย เปิดตู้เย็นให้หน่อยได้ไหมอ่ะเพื่อน วิเย่เห็นตัวเองแล้ว ไปนั่งรอนะ เดี๋ยวทำอาหารให้ อืม เราจะทำอะไรดี เออขอโทษนะคะทุกคนกดผิด เดี๋ยวไปถามเพื่อนก่อน โอเค ใบมาให้แล้วนะ แล้วเราก็จะต้องไปทำสูตรที่เขาต้องการ อันนี้แน่เลยอะสีชมพู นี่ กดใช้สีชมพู แล้วเดี๋ยวเราก็ขอทำของเราด้วยนะคะ
ที่กำลังรอให้มันออกจากเกมรถอยู่มันยังไม่ออกสักทีนึงเลยอะ
กลับ โอเค แล้วเอาน้ำอะไร อุ๊ย เอาน้ำส้ม ส้มภาษาไทยแล้วนะ นั่นน่ะ บอกเพื่อนไปเมื่อกี้ เพื่อนตอบตึงๆมาว่าโอเค อุ๊ย น้ำมันทำตรงไหนอะทุกคน เราต้องบอกเพื่อนนะ
เข้าบอกหน่อย
เออ น้ำอะไร น้ำที่มีเหรอ โอเค น้ำที่มี น้ำที่มีงั้นเราก็ แป๊บนึงนะคะทุกคน งั้นเราต้องเอาที่รายการสิ่งของแล้วก็เอาที่อาหารมานะคะ เออ คือนี่ไงน้ำส้ม โอเคเพื่อนได้แล้ว โอเค เพื่อนกินแล้วกินบ้าง เอ๊ะ อืม เพื่อนกินแล้วงั้นเราก็ต้องกิน แล้วก็หมด วันนี้ยังไม่บอกที่นอนเลยอ่ะ งั้นเราไปดูนะ โอ้ อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อย่างที่เราเคยรีวิวไปตอนแรกนะ เดี๋ยวเราขอขอเพื่อนมานี้ก่อน ไปเร็ว แล้วเพื่อนเราก็ไม่ตามมาด้วยนะ มาเร็วเพื่อน แต่เราเราต้องรอเพื่อนนะคะ อุ๊ย ตกใจกระเด้งกระด้งเลย นี่นะ นอนหลับแล้ว อ้าว เพื่อนเปลี่ยนลายเหรอ อุ๊ย อ้าว ตุ๊ดตุ๊ด เออ เอ้า แล้วเพื่อนก็อยู่ตรงนี้ก็ว่าทำไมสีมันเปลี่ยนเองได้ เอาเพื่อนนอนไม่ได้ นี่คือท่าเพื่อนนอนใช่ไหม โอเค นั่นคือท่าเพื่อนนอนนะคะทุกคน จะไม่น่าใครช้าก็อดนอนนะคะทุกคน เอา นอน ไม่ทำให้ลำบากนะ เออ อันนี้มันห้องผู้หญิงไม่ใช่เหรอเพื่อน ไปนอนห้องอื่นไปเถอะ เออ อันนี้ห้องผู้หญิงนะเพื่อน นี่นะทุกคนมันห้องผู้หญิงไม่ใช่ห้องผู้ชาย เพื่อนยังจะมานอนมานอน ทำไมเพื่อนชอบนอนนะ เราก็ไม่รู้นะคะทุกคน ว่าทำไมเพื่อนเขาชอบนอนชอบนอนอะไรอะไรก็นอน แล้วเพื่อนไปนอนไหนอะ เฮ้ย เพื่อนไปนอนไหนอะ เราดูประตูนี้ก่อนแล้วกัน โอเค นอนด้วยคนนะ เออ อือฮึ โอเค ฉันเข้าใจนะ ฉันเข้าใจนะเพื่อน มาดูทำไม มาทำอะไร เอาไปแล้ว ทำงานแป๊บนึง โอเค อ้าวเพื่อนเพื่อน อ๋อนี่มันห้องนอน เอ้ย ไม่ใช่ห้องน้ำนะคะ ห้องนอน ห้องนอน เพื่อนไปไหน อย่าให้รู้นะว่าไปไหน อ๋อ โอเค ขี่หลัง อ้าวนี่คลิปเอ้านี่ไง เพื่อนทำอะไร มาเปิดของขวัญแน่เลย อุ้ย เพื่อนได้ซูเปอร์มาร์เก็ต อันนี้ก็คือเพื่อนก็รู้จักช่องเราด้วยนะคะ คือเพื่อนก็ตามของเรามานี่แหละ น่าจะมาเปิดของของขวัญเหมือนกัน อ๋อ นี่ไง เฮ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยเพื่อนพาเรามา เฮ้ย โลกในความฝันทุกคน ทำไมร้านมันพังไปหมดเลย ทำไมไฟต้อง พังอ่ะ ทำไมทำไมไฟมันต้องมาทำให้ทุกอย่างมันลุกร้อนพังไปหมดเลยอะทุกคน ออกไปข้างนอก ออกไป เอ๊ะ คืออะไรเนี่ย กิ่งหนาดูเหมาะกับการเผามาก เอ๊ะ สามารถหยิบของอะไรมาได้หรือเปล่า หยิบของเดี๋ยวเพื่อนรอก่อนนะ เดี๋ยวเราขอกดหยิบของดูก่อน เฮ้ย กดกด กด ฮะ โอ้ดูสิเครื่องพังไปหมดเลย เพื่อน กลับกัน โอเค อ่ะเพื่อนนิ่ง เอา เราพามาอีกเมืองในฤดูหนาวเนี่ยนะ อ่ะ เอ๊ะ โอเคนะคะทุกคนทีนี้ตาเราพาเพื่อนไปบ้าง เออเอาเพื่อน เอาเอาเอาเพื่อน เราต้องพาเพื่อนไปหาหมอใช่ไหมเนี่ย โอเคงั้นเราต้องพาเพื่อนไปหา หมอก่อน เออรายการโปรดแล้วก็กดเลย